มาดูขั้นตอนการสร้างเมนูแสนอร่อยของร้านคุณกันนะคะ เริ่มจากเตรียมข้อมูลของเมนูร้านคุณ เป็นรูปแบบไฟล์รูปภาพอาหาร ราคา และประเภทอาหารไว้ในเครื่องมือของคุณให้พร้อมนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่เมนูการใช้งาน แล้วเลือกเมนูและรายการ แล้วเลือกหมวดหมู่เมนู จากนั้นกดที่ปุ่ม 3 จุด ขวามือด้านบน แล้วกดที่ Add New Category จากนั้นกดที่ช่องกรอกชื่อหมวดหมู่อาหาร แล้วพิมพ์ชื่อประเภทอาหารลงไป เช่น อาหารว่าง แล้วกดปุ่มบันทึกสีม่วง ขวามือด้านล่าง สามารถสร้างประเภทอาหารในระบบได้อย่างไม่จำกัดค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลประเภทอาหารของร้านคุณเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่เมนูการใช้งาน แล้วเลือกเมนูและรายการ แล้วเลือกเมนู เพื่อสร้างเมนูต่อไปค่ะ จากนั้นให้กดที่ปุ่ม 3 จุดด้านขวามือบน แล้วเลือกกด Add New Item จากนั้นสามารถกรอกข้อมูลของแต่ละเมนูได้ พร้อมกับเลือกแท็ก เพื่อแนะนำให้ลูกค้าสั่งเมนูต่างๆ ได้ตามนี้นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกสีม่วงขวามือด้านล่าง ก็เสร็จสิ้นการสร้างเมนูของร้านคุณแล้วค่ะ โดยหากต้องการสร้างเมนูใหม่เพิ่มเติม สามารถเข้าไปกดปุ่ม 3 จุดด้านขวามือบน แล้วกดที่ Add New Item เพื่อสร้างเมนูใหม่ได้ไม่จำกัดนะคะ